ยินดีต้อนรับสู่ JK Review แหล่งข้อมูลและการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก เรานำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องครอบคลุมและอัปเดตเพื่อให้ผู้ชมเข้าใจถึงศักยภาพและรายละเอียดของอาวุธยุคใหม่อย่างแท้จริง วันนี้เราจะมาพูดถึง HTM-27 รุ่นปี 2027 ซึ่งเป็นระบบขีปนาวุธที่ถูกพัฒนาให้มีความแม่นยำสูง ความเร็วเหนือเสียง และความสามารถในการโจมตีเป้าหมายที่หลากหลายภายใต้สภาพแวดล้อมที่ท้าทายที่สุด HTM-27 ปี 2027 ถูกออกแบบให้เป็นขีปนาวุธหลายบทบาทที่สามารถใช้งานได้ทั้งการโจมตีเป้าหมายบนบกและเป้าหมายในทะเล จุดเด่นหลักอยู่ที่ระบบนำวิถีขั้นสูงซึ่งผสานการทำงานระหว่างระบบ GPS ความละเอียดสูงระบบนำวิถีด้วยอินฟราเรดและเรดาร์เชิงรุกที่สามารถติดตามและล็อกเป้าหมายแม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือมีการรบกวนสัญญาณ ระบบนี้ยังใช้ AI ประมวลผลเส้นทางการบินแบบเรียลไทม์เพื่อหลีกเลี่ยงการสกัดกั้นจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้าม โครงสร้างของ HTM-27 ใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่มีความทนทานสูงต่อแรงดันและอุณหภูมิที่เกิดจากการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียง ตัวขีปนาวุธมีรูปทรงแอโรไดนามิกที่ถูกปรับแต่งอย่างละเอียดเพื่อลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความเร็วในการเข้าถึงเป้าหมาย เครื่องยนต์จรวดแบบเชื้อเพลิงผสมรุ่นใหม่ให้แรงขับมหาศาล ทำให้ HTM-27 สามารถเร่งความเร็วได้มากกว่าแมค 6 และมีพิสัยการยิงที่ไกลกว่า 1,500 กิโลเมตร ซึ่งทำให้เหมาะสำหรับปฏิบัติการโจมตีเชิงลึกโดยไม่ต้องเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยง ระบบควบคุมการบินใช้เทคโนโลยีไฟเบอร์ออปติกเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการตอบสนองต่อคำสั่งจากระบบนำวิถีและลดโอกาสเกิดความผิดพลาด กลไกการปรับทิศทางใช้ครีบควบคุมที่ทำงานร่วมกับระบบแรงขับเวกเตอร์ ซึ่งช่วยให้ขีปนาวุธสามารถทำการหลบหลีกขั้นสูงเพื่อลดโอกาสถูกยิงสกัด ระหว่างการบิน HTM-27 ยังสามารถเปลี่ยนเส้นทางได้หากข้อมูลข่าวกรองอัปเดตเป้าหมายใหม่หรือหากเป้าหมายเคลื่อนที่ หัวรบของ HTM-27 มีให้เลือกหลายประเภทเพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลาย ทั้งหัวรบระเบิดแรงสูงสำหรับทำลายโครงสร้างหรือที่มั่นแข็งแรง หัวรบเจาะเกราะสำหรับเป้าหมายใต้ดินหรือเรือรบขนาดใหญ่ และหัวรบแบบกระจายตัวเพื่อโจมตีพื้นที่กว้าง การออกแบบโมดูลาร์ช่วยให้สามารถเปลี่ยนหัวรบได้อย่างรวดเร็วตามภารกิจ ระบบสื่อสารและควบคุมของ HTM-27 ใช้เครือข่ายข้อมูลปลอดภัยขั้นสูงที่เข้ารหัสหลายชั้นและมีความทนทานต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ทำให้มั่นใจได้ว่าข้อมูลจากศูนย์ควบคุมจะถูกส่งถึงขีปนาวุธอย่างแม่นยำและทันเวลา ในบางภารกิจขีปนาวุธสามารถทำงานในโหมดอิสระเต็มรูปแบบโดยใช้ข้อมูลที่บันทึกไว้ล่วงหน้า ซึ่งเหมาะสำหรับสถานการณ์ที่ไม่สามารถติดต่อสื่อสารระหว่างการบิน การทดสอบภาคสนามของ HTM-27 รุ่นปี 2027 แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำระดับสูง โดยสามารถทำการโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงในระยะไกลได้อย่างต่อเนื่อง การทดสอบในสภาพอากาศที่เลวร้าย รวมถึงฝนหนักและพายุฝุ่นยังยืนยันว่าระบบนำวิถีและระบบควบคุมสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด อีกหนึ่งจุดแข็งคือระบบป้องกันตัวเองในระหว่างการบิน HTM-27 มีตัวปล่อยมาตร การต้านการสกัดกั้น เช่นการปล่อยสัญญาณรบกวนเรดาร์และอินฟราเรดเพื่อลวงระบบติดตามของศัตรู รวมถึงการเปลี่ยนเส้นทางแบบกระทันหันเพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกยิงด้วยขีปนาวุธสกัด ระบบนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้ขีปนาวุธสามารถผ่านด่านป้องกันหลายชั้นได้สำเร็จ ในด้านการบำรุงรักษา HTM-27 ถูกออกแบบให้มีระบบตรวจสอบตนเองที่สามารถรายงานสถานะชิ้นส่วนและระบบต่างๆ ไปยังศูนย์ซ่อมบำรุงได้โดยตรงทำให้การเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจครั้งต่อไปทำได้รวดเร็วขึ้น โครงสร้างที่เป็น modular ยังช่วยให้การซ่อมบำรุงหรือการอัปเกรดเทคโนโลยีใหม่เป็นเรื่องง่ายและใช้เวลาน้อย เทคโนโลยีเซ็นเซอร์ของ HTM-27 ก็มีความล้ำสมัยเซ็นเซอร์อินฟราเรดความละเอียดสูงสามารถตรวจจับความร้อนจากเครื่องยนต์หรือแหล่งกำเนิดความร้อนอื่นได้ แม้จะอยู่ในระยะไกลมาก ขณะที่เรดาร์ onboard สามารถสแกนพื้นที่กว้าง และแยกแยะเป้าหมายจากสิ่งลวงตาได้แม่นยำ เทคโนโลยีการประมวลผลข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้ขีปนาวุธตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ด้านความปลอดภัยในการจัดเก็บและขนส่ง HTM-27 ใช้ระบบบล็อกอิเล็กทรอนิกส์และมาตรการป้องกันหลายชั้นเพื่อป้องกันการใช้งานโดยไม่ได้รับอนุญาต หัวรบจะถูกติดตั้งเฉพาะเมื่อได้รับคำสั่งภารกิจจากผู้มีอำนาจเท่านั้น การออกแบบยังคำนึงถึงการลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุในระหว่างการเคลื่อนย้าย ในมุมมองเชิงกลยุทธ์ HTM-27 ปี 2027 ช่วยเพิ่มศักยภาพของกองกำลังที่มีอยู่ให้สามารถปฏิบัติการเชิงรุกหรือเชิงป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยพิสัยไกลและความเร็วเหนือเสียง ศัตรูจะมีเวลาน้อยมากในการตรวจจับและตอบสนอง ทำให้เหมาะสำหรับการโจมตีเป้าหมายสำคัญที่มีการป้องกันหนาแน่นหรืออยู่ลึกเข้าไปในพื้นที่ควบคุมของฝ่ายตรงข้าม การฝึกปฏิบัติสำหรับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับ HTM-27 ได้รับการออกแบบให้ครอบคลุมทั้งการติดตั้ง การเตรียมภารกิจการยิงและการบำรุงรักษารวมถึงการใช้ระบบจำลองสถานการณ์ที่ช่วยให้สามารถฝึกซ้อมได้โดยไม่ต้องใช้ขีปนาวุธจริง ทำให้ลดค่าใช้จ่ายและความเสี่ยงระหว่างการฝึก ระบบสนับสนุนภาคสนามของ HTM-27 ประกอบด้วยยานพาหนะเคลื่อนที่ที่สามารถขนย้ายและเตรียมยิงขีปนาวุธได้อย่างรวดเร็วภายในไม่กี่นาที โครงสร้างการปฏิบัติการที่ยืดหยุ่นช่วยให้สามารถต่อรับใช้ในพื้นที่ห่างไกลหรือพื้นที่ที่มีโครงสร้างพื้นฐานจำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะเป็นอาวุธที่มีพลังทำลายสูง HTM-27 ก็ถูกพัฒนาโดยคำนึงถึงการปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศและข้อกำหนดด้านการใช้งานทางทหาร เพื่อให้มั่นใจว่าการใช้งานจะอยู่ภายใต้กรอบของยุทธศาสตร์ที่ชอบธรรมและมีความรับผิดชอบ สรุปแล้ว HTM-27 รุ่นปี 2027 คือการผสมผสานของเทคโนโลยีขั้นสูงด้านการนำวิถี ความเร็วเหนือเสียงโครงสร้างทนทานและระบบป้องกันตัวเองที่ทำให้มันเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากที่สุดในปัจจุบัน ความสามารถในการโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระยะไกลและภายใต้สภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนทำให้มันเป็นกำลังสำคัญในยุทธวิธีสมัยใหม่ นี่คือ JK Review และหากคุณชื่นชอบการรีวิวและการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจในครั้งต่อไป